หุ้นกู้บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน นะครับออกหุ้นกู้อายุ สาม ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบแปด วันให้ดอกเบี้ยสูงถึง สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยจะมีการออกหุ้นกู้อยู่ สาม ช่วงนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่สองนะครับเปิดจอง ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกห้า นะครับเป็นหุ้นกู้ที่ระดับ A บวกนะครับไปดูรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกันเลยดีกว่าครับ บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนนะครับ SCC ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันอายุ สาม ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบแปด วัน ดอกเบี้ย สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะครับโดยเสนอขายหุ้นกู้ นะครับ สาม ช่วงดังนี้นะครับช่วงที่หนึ่งเนี่ยผ่านมาแล้วนะครับคือช่วงวันที่หนึ่งกันยายนถึงเจ็ดกันยายนสำหรับผู้ลงทุนประชาชนทั่วไปซึ่ง ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนครั้งที่ สองทับสองห้าหกหกหนึ่ง ที่จะมีการกำหนดไถ่ถอนในปี หกห้า นี้นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะจองซื้อก่อนใคร ส่วนช่วงที่สองซึ่งเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกห้า นะครับช่วงเนี้ยช่วงที่ผมกำลังออกคลิปอยู่เนี่ยคือช่วงที่สองละ สำหรับผู้ลงทุนประชาชนทั่วไปซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน และเป็นผู้ถือหุ้นบริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชน ไม่ใช่ผู้ถือหุ้นนะผู้ถือหุ้นกู้นะครับโทษทีผู้ถือหุ้นกู้ทั้งบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนผู้ถือหุ้นกู้ทั้งบริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชนหรือผู้ถือหุ้นกู้บริษัท SCG Chemical จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นกู้ปัจจุบันนะครับจะซื้อหุ้นกู้ช่วงเวลาไหนก็ได้ยังไม่ครบกำหนดไถ่ถอนก็ได้เพราะยังไม่มีระบุเงื่อนไขแบบนั้นเพราะนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะจองซื้อในช่วงเวลานี้นะครับช่วงเวลาดังกล่าวได้ก่อนใครเลยนะครับสำหรับช่วงเวลาสุดท้าย ยี่สิบเก้า กันยายนถึง สามสิบ กันยายนจะเป็นประชาชนทั่วไปที่ไม่เคยจองซื้อหุ้นกู้นะครับในเครือหุ้นกู้ของบริษัทปูนซีเมนต์ไทย บริษัท SCG Packaging บริษัท SCG Chemical นะครับก็สามารถที่จองซื้อได้ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายนนะครับ การจัดอันดับความน่าเชื่อถือโดยบริษัท Fitch Rating ประเทศไทยจำกัดเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ องค์กรจัดอันดับความน่าเชื่อถืออยู่ที่ A บวกนะครับหุ้นกู้จัดอันดับความน่าเชื่อถืออยู่ที่ A บวกเช่นเดียวกัน เราไปดูรายละเอียดหุ้นกู้กันเลยดีกว่าครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวน บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนนะครับ เสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ได้ไม่มีประกันนะครับ ระบุชื่อผู้ถือไม่มีประกันไม่ด้อยสิทธิ์และมีสิทธิ์และผู้ถือผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้จำนวนไม่เกิน สิบห้า ล้านหน่วยนะครับมูลค่าที่ตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาทราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทมูลค่ารวมทั้งสิ้นไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุกๆสามเดือนตลอดอายุหุ้นกู้โดยมีหุ้นกู้ที่มีอายุสามปีสิบเอ็ดเดือนยี่สิบแปดวัน หุ้นกู้บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า ครบกำหนดไถ่ถอนปีสองห้าหกเก้าภายใต้โครงการหุ้นกู้ของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ปีสองห้าหกห้าวงเงินรวมทั้งสิ้นไม่เกิน สามแสนล้านบาทนะครับณขนาดใดขนาดหนึ่งซึ่งเป็นโครงการตราสารหนี้ของผู้ออกตราสารหนี้ที่จะออกและเสนอขายตราสารหนี้ภายในรอบสองปีเสนอขายให้กับหุ้นกู้ เสนอขายหุ้นกู้ให้กับ ให้กรณีทั่วไปซึ่งได้แก่ประชาชนทั่วไป ซึ่งถือหุ้นกู้บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนครั้งที่ สองทับสองห้าหกหนึ่ง แล้วก็ผู้ถือหุ้น สองผู้ลงทุนประชาชนทั่วไปที่ เป็นผู้ถือหุ้นกู้บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน บริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชน บริษัท SCG Chemical จำกัดมหาชนนะครับซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นกู้ปัจจุบัน แล้วก็สามจะเป็นนักลงทุนทั่วไปนะครับซึ่ง ในสามข้อนี้นะครับสามกรณีนี้ก็จะแบ่งช่วงเวลาในการจองซื้อนะครับหุ้นกู้ที่แตกต่างกันไปเช่นเดียวกันนะครับ ระยะเวลาการเสนอขายอย่างที่บอกนะครับเล่าไปแล้ว นะ ผู้ประสานงานการจัดการและการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ผู้จัดการการจำหน่ายจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนในทะเบียนหุ้นกู้บริษัทศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ประเทศไทยจำกัดนะครับ คำเตือนนะครับก่อนจากการต้องเตือนเสมอก็คือก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณ์ในการพิจารณาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้ไม่ได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือคณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือไม่ได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนแต่อย่างใดนะครับทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนถือเป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้นะครับ เพราะนั้นผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจในลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกประเภทนะครับ และกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเมื่อถึงช่วงที่สามของการเสนอขาย หุ้นกู้นะครับของ ปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่ง